กราบสวัสดีทุกคนนะครับ อยู่มาที่เคยวันนี้คือเกม Minecraft นะคะวันนี้จะใช้เวลาในการถ่าย 5 นาที เพราะตอนนี้มันก็ถ่ายประมาณสัก 3 ทุ่มแล้ว ซึ่งเราต้องรีบนะตอนนี้ใช่อยู่เลย Minecraft เดี๋ยวนะมากันไปแล้วเนี่ย ซึ่งตอนนี้มันอยู่ที่แค่นั้นเองแค่ ทำว่าอะไร โอ๊ยติดไม่ออกไม่ได้ โหจะตายอย่างนี้ โอ้โหกินอาหาร แต่อาหารหมด เค้กพี่เหลือแล้ว ทำไงอ่ะ ไม่เคย ข้าว อะไรอย่างนี้ฉันจำไม่ได้จริง ดูที่น้ำสิ ค่ะ ขนม ที่ลูกส่วนนมด้วยเลย ต้องจ่ายไป เมื่อกี้นะคะหนึ่งใช่ไหม จะเป็นแต่ชูก้า ไม่ต้องใช้เวลาให้คุ้ม อันนี้ก็ตอนนี้ก็3 นาทีนะคะ ซึ่งมันใช้เวลานานนะ ใช่ไหม ลุยลุยลุยทำแป๊บ ทำอาหารทำอาหาร มีด้านมีด้าน อาหารเป็นอาหาร แล้วก็ นี่ก็จะมี ใส่ มีหนึ่งชิ้น ไม่ใช่ ไม่ใช่ที่เป็นหรอก นะ เราต้องทำนี้ก่อน โอเคก็ต้องทำคลิปอีกโอเคโอเค นม ไข่ อาหาร ก็สำหรับวันนี้นะคะขอตัวลาไปก่อนนะคะอย่าลืม กดไลค์กดไลค์ กดไลค์กด subscribe กดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะแล้วก็อย่าลืมกระดิ่งด้วยนะ ครับบ๊ายบายเจอกันใหม่คลิปหน้านะ แฮ่